ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพอกันคลิปนี้อาจจะลงเป็นหลักหน่วยบน รัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้อง เดินดีใช้งานจริงเดินยาวๆเนาะค่ะ สูตรมีหลายพี่น้องนะคะสูตรหนึ่งลดเขาก็เอาสูตรหนึ่งออกมาสูตรได้รุดแล้วคือพอเห็นเลยเด้อค่ะพี่น้องเอาออกเลยนะคะ เพราะว่า มันมันบ่มีกำลังใจที่จะตามได้เนาะพี่น้องถ้ามันหลุดแล้วเนาะถ้ายังเดินอยู่ยังเข้าไปตามต่อ รุดจ่อยก็มีเพราะฉะนั้น ตามสูตรที่เดินกันแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะเอาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อน คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอขอบคุณค่ะ นะคะ แนวทางก็จะประมาณนี้มีเขามีรุดพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งสูตรแรกเดี๋ยวได้แอดเบิ่งก่อนว่าได้คัดวิธีทำออกมาบ่ ได้คัดออกมาอยู่ค่ะพี่น้องนะคะมีวิธีทำให้ด้วยนะคะบ่แม่นว่าสูตรเฮาเขียนขึ้นมาเอาดื้อๆนะคะพี่น้องมีวิธีทำมีที่ไปที่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ มีที่ไปที่มา ไปเบิ่ง สูตรแรกก่อนเนาะค่ะ หลักสิบบนเนาะค่ะพี่น้องเดินจริงใช้งานจริงด้วยนะคะคันใช้งานจริงงวดที่แล้วคือว่าเขา อ่าสูตรมันมีหลายพี่น้องเฮาเลือกเอาตัวชนที่แน่ๆคือเอาตัวชอบนักคำนวณนะคะ นักคำนวณเจ็ดห้าสองหก ตัวชอบพันเป็นสูตรตัวรูดซ้ำจังสี่นะคะพี่น้อง ค่ะสี่สองเก้าสามเข้าที่เลขเก้านะคะ หกสี่หนึ่งห้าเข้าที่เลขหกนะคะ ห้าหกสาม ศูนย์แปดห้าเก้าเข้าที่เลข แปดหกแปดเจ็ดบนค่ะ สองศูนย์เจ็ด หนึ่งนะคะ ผลออกสองสองเจ็ดกลับมาที่เลขสองค่ะพี่น้องนะคะ มาที่เลขสอง คือเขาดีแท้เนาะพี่น้องเฮ็ดเบิ่งย้อนหลังก็ได้ว่ามันเขาจริงบ่นะคะ ที่ผ่านมากับอ่า สถิติที่แอดเอาออกมาให้เบิ่งนะคะว่ามันเข้าจริงไหมสูตรจริงไม่ได้สูตรย้อนหลังนะคะ เก้าเจ็ดสี่แปดเข้าที่สามแปดแปดคันพิษกับตอนคัดนี่ละพิษตัวย้อนเลขคัดออกมาจากเหล่มนี่ล่ะพี่น้องนะคะ สองศูนย์เจ็ดหนึ่งออกที่สามศูนย์เก้าเนาะค่ะ งวดที่แล้วห้าสามศูนย์สองนะคะ ห้าสามศูนย์สองเข้าที่เลขห้าที่หลักสิบบน แอดมันว่าไม่ให้เห็นกันแล้วกันพี่น้อง แต่สิอยู่สิบอยู่หน่วยบน แต่ว่าสูตรมันก็ปักหลักหลักสิบแล้วล่ะเนาะค่ะ อ่าหลักสิบก็หลุดได้หลักหน่วยก็หลุดได้พี่น้อง บ่มีหยังแน่นอนนะคะ มันแมนบ่แอดคือสิเดินยาวแท้ ค่ะเดินยาวก็นี่ในเล่มพี่น้อง แต่สิเดินต่อบ่ อ่างวดนี้ได้สี่สองเก้าสามไปเบิ่งวิธีทำนำกันเนาะค่ะพี่น้องมึกเฮียใส่ เนาะค่ะแอดไปเติมมึกเครื่องอัน ปิ่นงานเนาะค่ะ มึกเฮียใส่พี่น้องอ่าหลายครั้งถ้ามันผ่านงวดนี้ถ้ามันเดินต่อแอดจะเปลี่ยนใบให้เนาะนี่เบิ่งหลักฐานไว้พี่น้องห้อยมึกเปื้อนเนาะค่ะ แอดคือบ่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนอยู่ค่ะอ่ารอให้มันเดินก่อนเนาะนะคะ แอดจับขึ้นมามันติดแล้วนะคะ หลัก หน่วยล่างบวกกันสามครั้งได้เท่าไหร่บวกสี่บวกแปดบวกเจ็ดบวกสี่เนาะค่ะ ศูนย์บวกกันสามครั้ง ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกแปดได้สิบสอง สองบวกเจ็ดได้เลขเก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามนะคะ เอาแต่หลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้องเฮาเอาแต่หลักหน่วยที่ สี่สองเก้าสามนะคะ สี่สองเก้าสามที่หลักสิบบนจะมาให้เห็นไหมเนาะพี่น้อง เนาะค่ะ ที่หลักสิบบน เดินจริงแล้วก็ใช้งานจริงเนาะค่ะ ที่นี่แอดคัดออกมาใส่กันกับหลักหน่วยบน แต่ว่าสูตรนี้เฮ็ดที่หลังสูตรนี้นะคะ ไปเบิ่งนำกันก่อนนะคะ อาเทียพี่น้องมักจับประกบกันได้ คือที่ผ่านมาอ่าแอดบ่เคยจับประกบกันจักเทีย อ่าไม่เห็นตอนที่ไปคัดออกมานี่ล่ะพี่น้องไปเบิ่งนะคะ หลักหน่วยบนงวดที่ออกศูนย์หกสามแอดได้ศูนย์สองสามหก เข้าที่เลขอ่าศูนย์สองสามเก้าโอ้ย ค่ะเข้าที่ห้าหกสามเข้าเลขสามที่หลักหน่วยบน งวดต่อมาห้าเจ็ดแปดสี่ค่ะพี่น้องผลออกหกแปดเจ็ดก็เลขเจ็ดเข้าที่หลักหน่วยบน นะคะ งวดต่อมาห้าเจ็ดแปดสี่ผลออกสองสองเจ็ดก็เลขเจ็ดไปที่หลักหน่วยบน งวดต่อมานะคะหลักหน่วยบนเราก็ได้ที่เก้าหนึ่งสองแปด ผลออกสามแปดแปดที่หลักหน่วยบนก็คือเลขแปดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง อ่าแนวทางมีเข่ามีหลุดนะคะ สูตรใดก็ตามสูตรใดอ่ามีเข้าก็ต้องมีหลุดเพราะฉะนั้นให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาว่า สูตรเอาไปเบิ่งใส่กันกับช่องใหญ่ๆเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะนะคะ งวดต่อมาที่ออกสามศูนย์เก้าแอดว่างไว้ที่ หกแปดเก้าห้า ผลออกสามศูนย์เก้าหลักหน่วยบนก็คือเลขเก้านะคะ งวดต่อมางวดที่แล้วสามห้าหกสองเลขสองได้นั่นพี่น้องเห็นป่ะค่ะ แอดเขียนผิดแอดเลยแก้ไขหันเพราะว่าแอดลืมอ่าที่ลบปากกาเนาะค่ะ สามห้าหกสองผลออกสามห้าสองหลักหน่วยบนก็คือเลขสองค่ะพี่น้อง เลขสองนะคะ ไม่ได้แก้ไขให้ถูกเด้อค่ะ เลขสองค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำนำกันที่หลักสิบหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักร้อยหลักร้อยบวกกันสี่ครั้งได้เท่าไหร่บวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหกเนาะค่ะ หลักหมื่นคือห้าบวกกันสองครั้งห้าสองเป็นสิบ สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกสามนี่บัดนี้ สามสี่สิบสอง สองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหกคงที่ได้สิบห้า หกแปดเก้าห้าค่ะพี่น้อง หกแปดเก้าห้าถูกต้องคัดออกมาถูก ที่นี่นะคะที่นี่ แอดจะให้เบิ่งว่าประกบคู่กันเข่าบ่ งวดที่แล้วได้ห้าสอง ได้ศูนย์เก้า ได้แปดแปด ได้สองเจ็ด ได้แปดเจ็ด ได้หกสามอัตตะกี้บ่เห็นกันพี่น้องหัวก็เห็นกันว่างใดนี่ว่างขัดออกมานี่ว่าอ้าว ประกบกันเข้าตัวนี่ นะคะ ก็เลยเอามาเลี่ยงกันให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ มันสิแมนบ่ หลักสิบมีสี่สองเก้าสามค่ะ นะคะ หลักสิบมีสี่สองเก้าสามนี่ค่ะพี่น้องสี่สองเก้าสาม หลักหน่วยหกแปดเก้าห้า ชนกันที่เลขเก้าหลักสิบที่หลักหน่วย ชนคือเด่นระหว่างสิบกับหน่วยต้องมีเก่าบ่พี่น้องว่า เนาะค่ะ ถ้าบน นะคะ ถ้าบนแอดมักสามแต่พี่น้องอย่าเสียแอดได้แอดมักหยังบ้านถือแยกเทียจับคู่บ่ถือโดนแล้วนะคะหลายงวดแล้ว แต่เฮาธรรมดาเฮาก็ต้องจับตัวชนบ่ค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วจับตัวชนหลักสามเลขสามมาหลักร้อยนะคะพี่น้อง เลขสามนี่มาหลักร้อยไม่มาสิบหน่วย ชนกันอยู่ที่เลขสองหลักเอาอันนี้หลักสิบเนาะอันนี้จังเป็นหลักหน่วย ความเด่นของมันชนเลขสามมันมาหลักร้อยนะคะ งวดถัดไปนั่นศูนย์เก้า เอาพี่น้องแคปเอานะคะแอดเองกับบ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาให้เห็นหัวข้อนำเนาะพี่น้อง สิบหน่วยแคปเอาเนาะค่ะ พี่น้องก็เทียมมันมาเนาะ ประกบคู่กันเขาแอดจะได้เอามาลงต่อให้พี่น้อง เขามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นในเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ